เสนอผลงานของสมพงษ์พงษ์มิตร ว่าวน้อย หนัง 16 มม.ภาคสดๆออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2513 ที่โรงหนังเฉลิมบุรี หนังเรื่องนี้คุณโตพันธมิตรนะครับในสมัยที่ยังทำแผ่นซีดีแผ่นดีวีดีจำหน่ายนั้นได้ฟิล์มมานะครับแล้วก็ เทเลซีนภาพเก็บไว้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ภาพชุดนี้นะครับ หนังไม่มีบทพากย์นะครับก็เลยไม่ได้ทำออกมาจำหน่ายนะครับกระทั่ง เลิกทำหนังนะครับส่วนวิดีโอชุดนี้นะครับตอนนั้นผมทำเก็บไว้เป็นวิดีโอธรรมดานะครับเพื่อที่จะ QC หนังก่อนนะครับว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับถ้าจะนำไปทำจำหน่ายนะครับ สมัยนั้นยังไม่มีระบบไฟล์ HD นะครับภาพก็จะออกมาเป็นไฟล์วิดีโอธรรมดาแบบนี้แหละครับต่อมาภายหลังนะครับก็ได้เรื่องย่อหนังนะครับวันนี้ก็เลยจะนำมาให้ดูสั้นๆนะครับเล่าเรื่องว่าวน้อยให้ฟังนะครับ มิตรชัยบัญชานั้นเป็นลูกคนรวยนะครับชื่อว่าไกลลาด มากับคุณสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ มาเช่าบ้านของพ่อนางเอกอยู่นะครับนี่ คุณยุทธนานะครับเป็นเพื่อนของนางเอกนะครับก็คือคุณชัชฎาพร ลักษณเวชนะครับก็เข้ามาต่อว่ามิตรชัยบัญชาแล้วก็ชกต่อยกันนะครับที่ว่าเล่นว่าวแล้วก็ ทำให้ว่าวของนางเอกนะครับก็คือคุณชัชฎาพรนั้นขาด นางเอกนะครับคุณชัชฎาพรในเรื่องจะชื่อว่าเงาแขนามสกุลบุญบานะครับเป็นลูกของเศรษฐีเจ้าของที่ตรงนี้แหละครับเศรษฐีก็คือคุณอบบุญติดนะครับเป็นพ่อนะครับคุณชัชฎาพรวิ่งเข้ามาห้ามแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เกิดไม่ทันยุคหนัง 16 มม.นะครับต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าหนังสมัยก่อนจอจะเป็นแบบนี้แหละครับถ่ายทำแบบนี้แต่ว่าไม่มีเสียงอยู่ในฟิล์มนะครับไม่ได้บันทึกเสียงไว้ เวลาฉายก็จะต้องมีนักพากย์ไปพากย์กันสดๆนะครับคุณอนุชา รัตนมานที่แสดงเป็นคุณยุทธนานั้นแยกแล้วก็เดินไปแล้วนะครับคุณสมพงษ์พงษ์วิทย์ก็เข้ามาแทนนะครับ สองคนนี้เป็น คุณสมพงษ์นี่เป็นผู้ติดตามนะครับก็เหมือนเป็น ผู้ดูแลคุณมิตรชัยบัญชาคุณมิตรชัยบัญชานั้น หนีคุณแม่นะครับซึ่งเป็นคุณหญิงนะครับที่จะจับคุณมิตรชัยบัญชาให้แต่งงานนะครับก็เลยหนีมาเช่าบ้านอยู่นะครับแกล้งทำตัวเป็นคนยากจนนะครับ แต่การที่ได้มาอยู่ห้องเช่าหรือว่าบ้านเช่าเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ได้พบกับนางเอกหรือว่าเงาแขนะครับก็ รู้สึกถูกชะตานะครับ นึกรักนะครับแต่ว่าเงาแขนั้นเป็นเด็กที่ค่อนข้างซนนะครับแล้วก็ เหมือนกับโมโหนิดๆนะครับที่มิตรชัยบัญชานั้น ไป ทำว่าวของเธอขาดตกลงไปในน้ำนะครับ เล่นว่าวนี้เล่นหลายทีนะครับ 2-3 ครั้งนะครับแต่ว่าผมตัดให้ดูแค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้ก็ คุณมิตรชัยบัญชานั้นก็เห็นไหมครับ เหมือนเพ้อนะครับ คุณสมพงษ์พงษ์มิตรซึ่งเป็นผู้สร้างหนังแล้วก็เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ด้วยอยู่ด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเอาหนัก มิตรชัยบัญชา คุณเงาแขหรือว่านางเอกก็ไปบอกคุณพ่อแหละครับคนนี้แหละครับเป็นเศรษฐีนะครับคุณ อบบุญติดนะครับชื่อว่าเศรษฐีขุนทองนะครับแต่ว่าจริงๆของเรื่องนั้น เป็นเศรษฐีเหมือน เป็นเศรษฐีกำมะลอนะครับเงินจะหมดไปกับการซื้อของเก่าเก็บไว้แต่ว่าไม่บอกลูกสาวนะครับ คุณ อบบุญติดนั้นถูกลูกสาวยุให้มาไล่คุณมิตรชัยบัญชาออกจากห้องเช่านี้แหละครับแต่ว่าคุณมิตรชัยบัญชาหรือว่าไกลลาดก็ต่อรองนะครับว่าจะยอมทำงานให้กับบ้านของเศรษฐีนะครับและฉากนี้เป็นฉากที่แต่งตัวที่จะมาทำงานเหมือนเป็นคนรับใช้ในบ้านนะครับดูคุณมิตรชัยบัญชาแต่งตัวใส่หมวกกะโล่นะครับนางเอกก็คุณชัชฎาพร อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับอบบุญติดก็ เห็นนะครับก็ดีใจนะครับก็ ให้ทำงานนะครับเพื่อที่จะให้มีสิทธิ์อยู่บ้านเช่าต่อไปนะครับ มิตรชัยบัญชาก็ทำทีเป็นว่าทำได้ทุกอย่างนะครับจะทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างแรกที่จะเริ่มก็คือตัดหญ้าครับดูลีลาของ พระเอกมิตรชัยบัญชาหรือว่าในเรื่องก็คือไกลลาดนะครับโชว์การ ตัดหญ้านะครับ หนังเรื่องนี้เมื่อ53ปีที่แล้วนะครับ ดูครับ นางเอกนี่ตอนนี้ยังไม่ เรียกว่ายังแกล้งอยู่ตลอดนะครับ ฉากนี้แหละครับนางเอกไปเล่นว่าวนะครับก็ถูก วัยรุ่นก่อกวนนะครับหนีมานะครับ วัยรุ่นมาก็นางเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ พระเอกก็บอกไปนะครับแล้วพระเอกก็จัดการนะครับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ต่อยกันแล้วครับ มี วัยรุ่นกองเชียร์อยู่ด้านหลังนะครับดูครับนางเอกครับ คุณชัชฎาพร ลักษณเวชนะครับเล่นหนังน้อยนะครับ เรื่องนี้ถ้านำฟิล์มมา เรียกว่าอะไร มา สแกนใหม่หรือว่ามาทำไฟล์ใหม่เป็นไฟล์ HD ก็จะสีธรรมชาติสวยกว่านี้นะครับ เรียบร้อยครับจัดการ พวกวัยรุ่นได้นะครับ คุณชัชฎาพรก็เริ่มเห็นความดีของพระเอกแล้วนะครับ คุณเงาแขนั่นแหละครับ คุณสมพงษ์นะครับ เห็นไหมครับ หนังเรื่องนี้ทรงผมของคุณชัชฎาพรนี่ โดดบ่อยนะครับบางทีก็เปลี่ยนทรงผมนะครับ ความยาวของหนังที่เหลืออยู่ตอนนี้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับจบเรื่องนะครับแต่ว่าวันนี้จะดูย่อๆสัก20นาทีนะครับแต่ว่าย่อจนเกือบจบเรื่องเลยนะครับผมตัดฉากที่ ไม่ค่อยเห็นมิตรออกนะครับฉากตลกฉากอะไรนะครับตัดออกให้หน่อยเพื่อจะให้เห็น มิตรชัยบัญชาให้มากที่สุดนะครับ ครับ ดูมิตรชัยบัญชาฉากนี้นะครับ และฉากนี้ ตอนที่ดูใบ้ๆนี่ผมก็งงนะครับอยู่ๆทำไม มิตรชัยบัญชากับสมพงษ์พงษ์มิตรต้อง มาเต้นสิงโตนะครับในบ้านของเศรษฐีขุนทองนะครับซึ่งเป็น เจ้าของบ้านเช่านะครับแล้วก็มิตรชัยบัญชานั้นต้องมา ทำงานรับจ้างเพื่อที่จะ อะไรล่ะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองมีสิทธิ์อยู่ในบ้านเช่านะครับเพราะว่า นางเอกกับ คุณพ่อนั้นไม่ค่อยชอบนะครับดูครับลีลาของพระเอกมิตรชัยบัญชา เต้นสิงโตนะครับซึ่ง บางท่านอาจจะเคยเห็นนะครับจากหนังเรื่องบัวหลวงนะครับปี 2011 ก็มีนะครับฉากแบบนี้นะครับ พออ่านในเรื่องย่อนะครับฉากนี้ก็จะพบว่าเรื่องย่อเขาระบุว่า ไกลลาดหรือพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น สืบรู้มาว่าวันนี้แหละครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณ เงาแข บุญมาหรือว่าชัชฎาพร ลักษณเวชนะครับแล้วเธอเป็นลูกเศรษฐีลูกคนจีนนะครับก็เลยมาเต้นสิงโตนะครับ <laughs> ดูครับมุกคิดนะครับมาเต้นสิงโตเพื่อที่จะ เรียกอะไรอวยพรวันเกิดนะครับ นี่จีบสาวนะครับจีบสาวแบบ จีบลูกคนจีนนะครับก็เลยเต้นสิงโตนะครับ ผมปล่อยหมดเลยนะครับฉากนี้นะครับที่เต้นสิงโตนะครับปล่อยยาวไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คิดว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับเห็นไหมครับจึงนะ สมัยก่อนเวลาฉายนี่เขาจะต้องเปิดแผ่นเสียงนะครับเอาแผ่นเสียงที่ เป็นเพลงเต้นสิงโตนั้นใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับนี่ตีนะครับ ของสิงโต คุณอบบุญติดก็งงนะครับพอพอพออย่างนี้แหละครับ หนังเรื่องนี้ถ้าจะพากนะครับต้องแกะบทพากนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับหนังนะครับหนังในสต็อกเยอะมากนะครับเดินสายฉายทุกวันนี้ก็ เรียกว่ามันล้นจนจะไม่รู้จะฉายยังไงแล้วนะครับก็บางส่วนก็นำมาลง YouTube ไปก่อนนะครับสั้นๆนะครับ เพื่อจะแนะนำให้รู้จักหนังที่หาดูได้ยากนะครับ ดูครับมิตรชัยบัญชาครับ กับอบบุญติด นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าแกะบทพากย์ยากนะครับเรื่องนี้ถ้าจะทำนะครับ ตอนนี้นางเอกนั้นรู้สึกญาติดีกับพระเอกแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วยให้พ้นมือวัยรุ่นนะครับ ก็เลย รู้สึกญาติดีนะครับ และต่อมาก็ เกิดเป็นความรักนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ โคลสอัพเต็มหน้าเลยนะครับคุณชัชฎาพร ลักษณเวชนะครับ แล้วก็จะสงสารพระเอกนะครับก็จะมีฉากเอาข้าวนะครับใส่ปิ่นโตนะครับสมัยก่อนต้องปิ่นโตอย่างนี้แหละครับ ดูนะครับทรงผมนะครับผมเห็นเมื่อสักครู่กับทรงนี้ก็โดดมาทรงนี้อีกนะครับก็ เวลาดูหนังนะครับจริงๆ ใน ภาพนี้นะครับถ้าเป็นการ เอามาทำเป็นไฟล์ HD นะครับภาพจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็จะดูเหมือนกับ มันมีสีธรรมชาติมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นวิดีโอรุ่นเก่านะครับทำไว้นานแล้วนะครับ ก็สงสารนะครับเอาข้าวมาให้กินแล้วก็เกิด เป็นความรักซึ่งกันและกันนะครับ จริงๆจะมีตัวประกอบอื่นอีกนะครับที่เป็นดาวตลกนะครับเพราะว่าหนังไทยสมัยก่อน ผู้สร้างเป็นคุณสมพงษ์พงษ์มิตรด้วยนะครับดาวตลกด้วยนะครับผู้กำกับก็คือคุณสมพงษ์พงษ์มิตรฉะนั้นดาวตลกเต็มจอเลยนะครับแต่เพียงฉากตลกนั้นผมเอาออกไปก่อนนะครับ วันนี้อยากจะให้เห็น มิตรชัยบัญชากับชัชฎาพร ลักษณเวชให้มากที่สุดนะครับ ก็เล่นไล่ไปจนเกือบจะจบเรื่องเลยนะครับ ฉากกินข้าวนี่ก็คุยกันนานนะครับดูกันแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ แอบนัดพบกันอยู่เรื่อยเลยนะครับ นี่ครับ มิตรยิ้มนะครับ นี่แหละครับมาพบกันตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็มาปรึกษากันว่า รู้ว่าคุณพ่อนั้นจะให้คุณ ชัชฎาพรหรือว่านางเอกนะครับ แต่งงานกับคนอื่นนะครับที่ตัวเองไม่ได้รักนะครับ ก็เลยหนีออกมาพบกับ มิตรชัยบัญชาคนที่ตัวเองรักหรือว่าไกลลาดก่อนนะครับ ปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับ ในเรื่องย่อจะบอกนะครับว่าที่พ่อนั้นยอม ที่จะต้องยกลูกสาวให้กับ คนอื่นนะครับเนื่องจากว่าตัวเอง กำลังจะถูกฟ้องล้มละลายนะครับเนื่องจากว่า ทรัพย์สินเงินทองนั้นหมดไปกับเครื่องประดับที่ซื้อไว้ในบ้านนะครับ ก็เลยทำให้มีฐานะยากจนลงนะครับ เจ้าหนี้ก็เลยมาบีบบังคับ ว่าต้องยกลูกสาวให้ อะไรแบบนี้แหละครับเป็นสไตล์นั้นนะครับคุณชัชฎาพรก็ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็เลยไม่รู้มาปรึกษามิตรชัยบัญชาแล้วมิตรชัยบัญชาก็ บอกว่าตัวเองนั้นเป็นลูกคุณหญิงนะครับเป็นคนมีสตังค์นะครับ แล้วก็จะหาทางที่จะ ช่วยนางเอกก็คือคุณ เงาแขนี่แหละครับด้วยการที่ จะให้คุณหญิงแม่นะครับ คุณหญิงแม่ มามั่นไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ พ่อของคุณ ชัชฎาพรในเรื่องนี้นะครับ ยกให้กับคนอื่นนะครับ คนดูหนังไทยสมัยนั้นนะครับดูหนังเขาเดาเรื่องออกหมดนะครับเพราะว่า ก่อนหนังจะฉายนั้นมีเรื่องย่อไปตีพิมพ์ในนิตยสารหนังสือดารา มีละครวิทยุนะครับแต่ว่าเขาไปดูดาราแสดงนะครับ นี่คุณมิตรชัยบัญชาก็พาคุณแม่นะครับแสดงโดยคุณ วงทองพลานุสนนะครับ ในเรื่องจะเป็น ชื่อ คุณหญิงอรุณนะครับ มาขอมั่น ลูกสาวนะครับก็คือนางเอกนะครับคุณเงาแขนะครับ ตอนนี้ เศรษฐีคุณทองหรือว่าโอบบุญติดก็สงสัยนะครับว่า แล้วทำไมต้องมาปลอมตัวเป็น คนยากคนจนมาเช่าบ้านอยู่นะครับ ก็เมื่อรู้ว่าเป็นคนรวยนะครับตัวเองก็กำลังตกยากพอดีนะครับก็ เต็มใจนะครับที่จะให้มั่นนะครับแล้วก็ เรียกลูกสาวออกมานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะเรื่อง เหมือนจะลงเอยง่ายๆนะครับ แต่ว่าหนังไทยนั้นหลายเขาเรียกว่ามีหลายชั้นนะครับ นี่ก็มั่นกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มั่นกันไว้ คนดูหนังก็บอกเหมือนจะจบนะครับแต่ว่าไม่จบหรอกครับ ในระหว่างที่ หมั้นกันนั้นนะครับ ยังไม่ถึงกำหนดแต่งเห็นไหมครับเห็นคุณวงทองแสดงปฏิกิริยาหรือยังนะครับเพราะว่า มีคนมาบอกก่อนนะครับว่า ลูกของ เศรษฐีคุณทองนะครับคุณโอบุญตินนั้นกำลังจะล้มละลายนะครับตัวเองก็เริ่มไม่หวั่นเริ่มกลัวแล้วนะครับกลัวเขาจะมาสูบสมบัตินั่นแหละครับ แล้วก็ให้คุณมิตรชัยบัญชานั้นไปทำงานที่ไร่ก่อนนะครับไปแก้ปัญหา คนงานสไตรค์ที่ไร่นะครับ แล้วก็เอาคุณชัชฎาพรนั้นมาอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็พออยู่ในบ้านคุณชัชฎาพรนั้นก็ได้เสียกับพระเอกมาก่อนนะครับก็ท้องนะครับ ทีนี้ก็จะทำยังไงล่ะครับ ตัวเองก็อยากให้แต่งกับลูกเศรษฐีจริงๆนะครับ ก็เลยวางแผนที่จะให้คุณชัชฎาพรนั้น ถูกอะไร ออกจากบ้านนะครับหลังจากที่คลอดลูกนะครับ คุณมิตรชัยบัญชานั้นไม่รู้นะครับส่งจดหมายติดต่อกันไปติดต่อกันมาแล้วต่อมาก็ ถูกแอบขโมยจดหมายไว้นะครับนี่ครับคลอดลูกมาแล้วนะครับอยู่ในเปลนะครับ นี่ครับ ส่วนคุณมิตรชัยบัญชานั้นก็ตอนที่ไปอยู่ในไร่นะครับ ก็เผอิญนะครับก็ถูกเขามอมเหล้านะครับแล้วก็ได้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เลย ยังไม่กลับมาหาคุณชัชฎาพรนะครับนางเอกก็เศร้าใจนะครับ แล้วเมื่อถูกไล่ออกจากบ้านนะครับนี่คุณมิตรชัยบัญชานะครับ คุณมิตรชัยบัญชานั้นถูกหลอกนะครับว่า คุณชัชฎาพรนั้นหนีตามผู้ชายไปนะครับ ก็เลยยอมแต่งงานกับ คนที่ คุณแม่เลือกให้นะครับในเรื่องจะชื่อคุณ อรดีนะครับแต่ว่าผมไม่ตัดหน้ามาให้เห็นนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ จากนั้นก็คุณมิตรชัยบัญชาก็อยู่กับคุณอรดีจนรู้ธาตุแท้นะครับแล้วก็ออกตามหา คุณชัชฎาพรหรือว่าเงาแขกับลูกนะครับ ฉากนี้ถ่ายทำที่วังละโวนะครับ นี่ครับคุณสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกคนในบ้านนะครับพยายามปกปิด เรื่องของนางเอกนะครับที่ถูกกดดันนะครับถูกทำให้ออกจากบ้านนะครับ โดยที่ไม่มีความผิดนะครับ ให้มิตรบัญชานั้นเข้าใจผิด ก็เลยยอมแต่งงานนะครับ นี่ผมตัดมาจริงๆตรงนี้เกือบท้ายเรื่องแล้วนะครับ และนางเอกเมื่อหนีออกจากบ้านนะครับก็โซซัดโซเซเข้าไปในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้รถมาจอดแถวแถวท้องสนามหลวงนะครับ ด้านข้างทางนั้นน่าจะเป็นรั้วของวังสรันรมนะครับ รถสองแถวจริงๆนะครับวิ่งในสมัยก่อนนะครับเมื่อปี213นะครับ เห็นไหมครับ ในเรื่องย่อเขาบอกว่าพอมาถึงสนามหลวงแล้วก็มองเห็นว่าวที่ คนอื่นเล่นนะครับก็นึกถึงความหลังของตัวเองที่เคยเล่นว่าวกับพระเอกแล้วเกิดเป็นความรักนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังจะเป็น ต้นมะขามท้องสนามหลวงนะครับดูรถเมล์รถตู้สมัยก่อนนี้วัดพระแก้วนะครับ ดูรถสมัยก่อนนะครับ ฝั่งนี้น่าจะอยู่ตรงฝั่งทาง ปั๊มน้ำมันนะครับตรงศาลหลักเมืองนะครับ ก็ข้ามไปดูรถเมล์นะครับ เกือบจอดไม่ทัน นี่รถเมล์จริงๆนะครับ สนามหลวง ก็ไปอธิษฐานนะครับ คือตัวเองยังคิด ด้านหลังเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ คือตัวเองยังคิดว่ามิตรชัยบัญชานั้นทิ้งตัวเองไปนะครับทั้งที่จริงๆมิตรชัยบัญชานั้น ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่เกิดจากความเข้าใจผิดนะครับ ก็เลยหอบลูกน้อยหนีมานะครับเพื่อที่จะ ไม่รู้จะไปไหนนะครับเข้ามากรุงเทพนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป หางานทำนะครับ นี่อธิษฐานนะครับตอนหน้าวัดพระแก้วนะครับ ผมชอบดูรถด้านหลังนะครับเป็นรถเมล์นะครับเห็นไหมครับ 97-161 นะครับเป็นรถเมล์ รถเก๋งก็มีนะครับสวยดีนะครับ นี่เมื่อ53 ปีที่แล้วนะครับ จริงๆถ้า ฟิล์มตัวนี้ยังอยู่นะครับเอามาทำเป็นไฟล์ ดิจิตอลจะสวยกว่านี้นะครับ พอสวยกว่านี้มันถึงอยากจะทำเสียงพากย์นะครับตอนนี้ ภาพมันไม่ค่อยชัด <laughs> ทำเสียงพากย์แล้วก็เหนื่อยนะครับหนังยาวด้วยครับ2 ชั่วโมงกว่าด้วยนะครับก็ เลยนั่นแหละครับตรงนี้แหละครับที่ มองเห็นเป็นว่าวนะครับ ก็คิดถึง คนรักของตัวเองนะครับที่พบกัน ครั้งแรกก็ด้วยการเล่นว่าวแล้วครับก็เดินมาที่ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับสมัยก่อนนั้นมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ มาดื่มน้ำนะครับเป็นน้ำประปานะครับดื่มได้จริงๆนะครับดื่มน้ำนะครับสำหรับคนที่เดินไปเดินมานะครับ ดื่มน้ำล้างตัวนะครับ ให้ลูกกินน้ำแล้วนะครับ เด็กคนนี้ในเรื่องเขาตั้งชื่อว่าเป็นสาลิกานะครับแล้วก็ไปหางานทำนะครับ ไปเป็นคนรับใช้อยู่ในบ้านนะครับ บางคนเริ่มจะเดาออกนะครับว่าพอเป็นคนรับใช้ยังไงนะครับก็จะต้อง ถูกลูกเจ้าของบ้านนั้น ปลุกปล้ำนะครับนี่แหละครับ มาทำงานรับใช้ ไม่ยอมนะครับ ถูกตบหน้าก็โกรธนะครับจะปล้ำเขานะครับแต่ว่าพอเขาไม่ยอมเขาตบหน้าก็โกรธนะครับก็เลยเกิด การใช้กำลังนะครับนางเอกก็ดิ้นนะครับ ไม่ยอมนะครับ มือก็สเปะสปะนะครับคว้าไปเจอมีดเอานะครับก็ทิ่มพุงเขาให้นะครับ นี่แหละครับไปแล้วครับ ไม่ทิ่มพุงนะครับทิ่มหน้าอก เด็กก็ร้องนะครับ คุณชฎาพรนะครับ ก็อุ้มลูกนะครับ จะหนีนะครับ เด็กร้องนะครับแต่ว่า นี่คุณสมศรีอัฐจินดานะครับเป็น นายจ้างนะครับเห็นเหตุการณ์ก็ แจ้งตำรวจนะครับแล้วก็นางเอกก็ถูกจับนะครับ ดูนะครับ พอถูกจับก็ไป อยู่โรงพักนะครับก็ไปเจอกับคุณ อนุชารัตนมานะครับซึ่ง ก็รู้จักคุณ นางเอกคุณเงาแขนี่มาตั้งแต่เป็น รุ่นรุ่นแล้วนะครับ ตัวเองก็จบนายร้อยแล้วมาเป็นตำรวจนะครับ นางเอกไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยฝากเด็กคนนี้แหละครับ ให้กับ คุณอนุชา เอาไปเลี้ยงดูแทนนะครับเพราะว่า ตัวเองนั้นจะต้องติดคุกนะครับ ตรงนี้แหละครับที่พอฝากเลี้ยงดูแล้วก็จะบอกว่าให้เด็กคนนี้ชื่อสาริกา บางทีคนบอกว่าเอ้าแล้วจะโตเป็นนางเอกอีกหรือเปล่า หมดอยู่แค่นี้แหละครับแค่นี้ก็2 ชั่วโมงแล้วนะครับ พล็อตเรื่องไว้ทำไว้ยาวนะครับคุณอนุชาก็ รับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงนะครับแล้วก็คุณนางเอกนะครับคุณชัชฎาพรลักษณเวชหรือว่าคุณเงาแขก็ สัญญาว่า ไปติดคุกแล้วก็จะไม่ กลับมาให้ลูกเห็นนะครับเพราะไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆในหนังนั้นเธอก็กลับมานะครับหลังจากที่ ไปติดคุกนะครับแล้วก็ออกจากคุกมาก็ ไปหาลูกนะครับ พอไปหาลูกเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ไม่อยากให้ลูกรู้ว่ามีแม่เป็นคนขี้คุกขี้ตารางนะครับก็เลย ตัดสินใจเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ส่งมอบ ลูกนะครับให้กับ คนจริงๆคุณอนุชาในเรื่องนี้จะแอบรักคุณ ชัชฎาพรมาตั้งแต่สาวๆนะครับ เอาลูกไปนะครับแล้วทีนี้ก็จะต้อง ไปติดคุกออกจากคุกก็จะไปไหนนะครับ ก็เล่าไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับ